เมื่อวันพุธที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมาตรงกับวันพระวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 วันออกพรรษา ณ วัดพระธรรมกายซีแอตเทิล รัฐวอชิงตันดีซี ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดพิธีจุดประทีปบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ เนื่องในวันเทศกาลออกพรรษา โดยมีการถ่ายทอดสดผ่านระบบซูมออนไลน์ และแฟนเพจ Facebook Seattle Meditation Center เพื่อให้คณะกัลยาณมิตรได้ร่วมกันสั่งสมบุญกุศลผ่านระบบออนไลน์ด้วย ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย และนำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส พร้อมทั้งประกาศรายนามของคณะท่านเจ้าภาพผู้ร่วมบุญประทีปบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ เนื่องในวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 โดยมีคณะท่านเจ้าภาพนะครับจุดประทีปทั้งหมด 11 คณะ นอกจากนี้คณะสงฆ์ยังได้นำสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร นำกล่าวคำอธิษฐานจิต และนำบูชาพระรัตนตรัย หลังจากเสร็จสิ้นพิธีกรรมงานบุญนะครับ ทุกท่านก็ต่างมีความปลื้มปีติใจในบุญกุศลที่ได้ร่วมกันทำ แม้ว่าปัจจุบันนะครับที่ในวัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกานะครับจะยังอยู่ท่ามกลางของสภาวะการของการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการสั่งสมบุญของยอดกัลยาณมิตรทุกท่านครับ ก็ต้องอนุโมทนาบุญนะครับกับผู้มีบุญที่ซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยครับ